คลุกลาบแล้วครับตอนนี้ เอาหมู ใช้เนื้อหมูนะครับเนื้อหมู แล้วก็มีตับหมู ไส้หมู แล้วก็หนังหมูนะนี่ ใส่หนังหมูหน่อยมันก็จะสุดยอดเลยครับหนังหมูเนี่ย บางที่เขาทำลาบมันจะเขาก็ไม่ใส่สูตรใครสูตรใครแต่ถ้ามีหนังหมูผมว่าอร่อยนะ หนังหมู บีบมะนาวเนาะ มะนาวไม่พอมั้ง
แม่ไม่ชอบเปรี้ยว
อ๋อไม่ชอบเปรี้ยวโอเค เอาแค่นี้ก่อนนะมะนาว บีบ น้ำซุปอร่อยมากนะครับน้ำซุปต้มร้อนๆน้ำซุป น้ำเยอะไหมใส่เยอะๆก็ได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวมันแห้ง
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบโอ้โหคลุกคลิกเอาอีกหน่อยน้ำอีกหน่อยนึง เดี๋ยวรสชาติมันเวลาถ้าเสริมทีหลังแล้วรสชาติมันจะไม่อร่อย
เฮ้ยพอแล้ว
กระดูก ขออีกหน่อยนะสงสัยอยากซดน้ำ ซดน้ำต้ม เอาละ โอเคละแซ่บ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 เพื่อนๆนี่ก็ ที่สวนนะครับยอดชะอมนะ เนี่ยใครอยากกินชะอมโอ้สูงครับชะอม ยอดชะอม แล้วก็วันนี้ก็ ลาบหมูเนาะ ลาบหมูก็จะมียอดนี่แหละ นะครับ จะเป็นยอด มะกอกน้ำ สวยๆทั้งนั้นเลยยอดเดี๋ยวต้องเอายอดตรงนี้ เก็บทุกวันนะครับขึ้นกัน ขึ้นแทบไม่ทันนะครับ มีหลายต้นครับมี3ต้นมะกอกน้ำพ่อเขาปลูกไว้แล้วมันขึ้นเองก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มะม่วงหมดแล้วนะมะม่วง รัดใบอ่อนแล้วมะม่วง โอ้โหมีมดแดงรังใหญ่เลยครับนี่ครับเดี๋ยวต้องมาแย่งมดแดงแล้ว โอ้ยเต็มมือเลยครับนี่ครับมดแดง โอ้โห โอ้ยเต็มมือเลยเนี่ยนี่มดแดง โอ้โห ขออนุญาตแป๊บนะครับผมเดี๋ยวต้องไล่มันก่อนโอ้โหเจ็บ มดแดงครับนี่ครับ เต็มตัวผมเลยเนี่ยขอลาปัดแป๊บ ยังไม่หมดเลยนี่ที่ตัวผม นี่ครับ ยอดมะกอกยอดมะกอก นี่ยอดนี้สวยยอดนี้สวย สวยมากยอดมะกอก นะครับ วันนี้ ลาบหมูนะลาบหมู น้องก็ทำลาบหมูให้กิน แซ่บเลยของโปรดเลยครับลาบหมู เข้าไปในรังมดแดงเลยตอนนี้ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าตัวไหนเป็นหัวหน้า มีใครรู้ไหมว่าตัวไหนเป็นหัวหน้าโอ้โหนี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่น่าจะเป็นหัวหน้า ทำกันเป็นทีมเลยนะมดแดงนี่ครับมดแดงมีข้อดีตรงที่ว่าทำงานเป็นทีม มดแดง ครับ